มาถึงข้อที่3นะครับเป็นเรื่องกฎของเกรแฮมนะครับเรื่องนี้เนี่ยกฎการแพร่ของก๊าซมีสูตรว่ายังไงครับก็ อัตราการแพร่อันนี้ให้เป็นตัวที่1อันนี้เป็นตัวที่2นะครับ R1 ส่วน R2 จะแปรผกผันกับมวลโมเลกุลถูกไหมครับก็ กลับข้างเนาะมวลโมเลกุล2ส่วนด้วยมวลโมเลกุลตัวที่1ข้อนี้นะครับก็หาอัตราก่อนเลย5ส่วน30ถูกไหมระยะทางหารเวลาอันนี้ก็3ส่วน20อันนี้มวลโมเลกุลเท่าไหร่ครับ14คูณ2เป็น3 28แล้วบวก4เป็น32อันนี้ก็ติดเป็นมวลโมเลกุลที่2ไปนะแทนค่าเลยครับ R1 ก็5ส่วน30ทั้งหมดหารด้วย3ส่วน20เท่ากับมวลโมเลกุลตัวที่2หารด้วยมวลโมเลกุลตัวที่1คือ32จัดการครับตรงนี้ก็จะเป็น5คูณ20หารด้วย30คูณ3จะเท่ากับ100ส่วน90เท่ากับ square root มวลโมเลกุลตัวที่2หารด้วย32ตรงนี้จะไม่ตรงกับในเฉลยในหนังสือนะครับในเฉลยนั้นคิดผิดนะไม่เป็นไรนิดหน่อยเราก็ลองมาคูณกันตรงนี้ตัดครับเหลือ10ส่วน9 10ส่วน9เนี่ยมันก็คือ 1.11 ซ้ำไปเรื่อยๆถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยกำลัง2ทั้ง2ฝั่งถูกไหมครับกำลัง2ทั้ง2ฝั่งเพื่อ ปลด square root เราท่องแม่11ได้เนอะ11 11เป็น132แต่อันนี้มันไม่ใช่11มัน 1.1 นะก็จะกลายเป็น 1.32 ถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยมันคือ 1.1 นะ 1.1 กำลัง2ได้ 1.32 แต่มันมี 1 1 ซ้ำอ่ะเราก็แอบเพิ่มค่ามันไปนิดนึงเนาะเป็น 33 34 35 แล้วแต่นะครูเพิ่มนิดเดียวนะทีนี้เนี่ยครูเพิ่มเป็น 1.33 มีเหตุผลนะเดี๋ยวบอกทีหลัง อันนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่แล้วครับ มวลโมเลกุลตัวที่2หารด้วย32ถูกไหมครับ ไอ้สมการนี้ครับเอาขึ้นมาตรงนี้นะ 1.33 คูณ 32 จะต้องเท่ากับมวลโมเลกุลตัวที่2ถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ 1.33 เนี่ย ครู มองเป็น4ส่วน3เนี่ยมันจะง่ายไงคูณ32 32คูณ4ก็เป็นเท่าไหร่ครับ128หาร3 128หาร3ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ128หาร3อ้าว129หาร3ก็ได้จะได้ง่ายๆเนาะ129หาร3ก็ได้40เท่าไหร่43เนาะก็น่าจะราวๆใกล้เคียงข้อไหนที่สุดครับ ข้อที่3เนาะ C3H4 ตรงนี้ประมาณ40ก็จะใกล้เคียงที่สุดแล้วตอบข้อที่3นั่นเองนะครับ ถัดมาข้อที่4ปฏิกิริยาระหว่างไนโตรเจนมอนอกไซด์ NO เป็นก๊าซนะครับ กับคาร์บอนมอนอกไซด์ก็เป็นก๊าซ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์และไนโตรเจน เดลต้า H เป็นลบแปลว่าเป็นการคายพลังงานนะครับหากต้องการให้สมดุลเกิดไปข้างหน้านะลองเขียนสมการดู NO บวก CO ได้ N2 บวก CO2 เนาะ เขาบอกมาอย่างนี้ถูกไหมครับ คาร์บอนไดออกไซด์กับไนโตรเจนอ่ะดุลสมการนิดนึงก็ใส่เลข2นี้ อย่างนี้ไหมต้องใส่2ไหม O เป็น4ตัวโอเคถูกต้องแล้วตามนี้ ต้องการให้ไปข้างหน้าครับต้องทำยังไงพลังงานอยู่ฝั่งขวา นะครับ เพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสอันนี้เป็นเรื่องอัตราแล้วอีกอย่างหนึ่งในระบบก๊าซเนี่ยพื้นที่ผิวมันไม่มีเพราะก๊าซโมเลกุลมันเล็กมันไม่มีพื้นที่ผิวถูกไหมครับใช้อุณหภูมิสูงเพิ่มอุณหภูมิก็เหมือนกับเพิ่มฝั่งขวามันก็จะย้อนกลับถูกไหมครับเขาบอกให้เกิดไปข้างหน้าก็ต้องใช้อุณหภูมิต่ำถูกไหมลดพลังงานลงไปมันก็ไปข้างหน้าถูกไหมครับ ความดันต่ำความดันต่ำมันจะไปทางโมมาก็จะมาทางซ้ายถูกไหมครับงั้นก็ไม่ถูกนี่ก็ผิดไปเลยนะครับข้อ4เลยตอบช้อยที่4นั่นเอง